ไฟแฟลชที่เราใช้ในตัวลำเครื่องบินนะครับ ก็ จะมีอยู่แบบสองแบบนะครับที่ ที่สามารถติดตั้งอิสระมีแบตชาร์จในตัวนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมี สามถึงสี่สีให้เลือกนะครับ ซึ่ง ตัวมันเนี่ย จะเลือกได้ คือตัวแฟลชเนี่ยมันจะเปลี่ยนสี ในตัวเองไม่ได้นะครับ มันจะเป็นสีเฉพาะ เฉพาะของมัน อย่างอันนี้เป็นสีสีขาว ซึ่ง สามารถปรับโหมดการ กระพริบได้สาม step นะครับ ใน step สอง ใน step สามนะครับ ซึ่งตัวมันจะสว่างมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับติดตัวลำสเกลที่เป็นสี สีที่กลืนกับท้องฟ้านะครับ จะช่วยเราสังเกตตัวลำได้ง่ายขึ้นเวลาบินในช่วงเย็นๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งจะต้องติด ฟิกอยู่กับตัวลำนะครับ ก็กระพริบได้แค่สามโหมดนะครับ ครับแล้วก็ ถ้าแบตหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ทีนี้ตัวนี้ข้อเสียก็คือเวลาชาร์จเนี่ยใช้เวลาชาร์จนานมากนะครับ กว่าจะเต็มนะครับ ชาร์จทิ้งสามชั่วโมงเลยนะครับ ถ้าปล่อยให้หมดเลยเนี่ยสามชั่วโมงกว่าจะเต็มสามชั่วโมงกว่าซะด้วยซ้ำไป นะครับ รอชาร์จจนเบื่อเลยครับ ไฟแฟลชรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันเมื่อเทียบกับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยไฟแฟลชเนี่ยจะ มีรูปแบบ เยอะกว่าแบบแรกนะครับ แบบแรกนี่จะกระพริบ ได้สามโหมดนะครับ โหมดกระพริบช้ากระพริบกลางและกระพริบเร็ว แต่แฟลชไฟแฟลชตัวนี้เนี่ย นอกจากจะเปลี่ยนโหมดได้แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ สีแฟลชนะครับ ประมาณเจ็ดสีเลยนะครับ แต่ข้อเสียของของไฟแฟลชรุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่เก็บไฟได้น้อยนะครับ ชาร์จข้ามวันเนี่ย สมมติว่าชาร์จวันนี้พรุ่งนี้เล่นได้แต่ถ้าถัดไปอีกวันหนึ่งก็ไฟจะหมดแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับรุ่นนู้นนะครับ รุ่นนู้นชาร์จทิ้งไว้ สองสามสัปดาห์บางทีไฟยังเก็บอยู่เลยนะครับยังมีไฟให้ใช้อยู่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้แบตจะบวมง่ายนะครับ แบตจะเป็นแบตก้อนแล้วก็ อย่างอันนี้ก็คือบวมแล้วนะครับใช้ไม่ได้แล้วผมเลยถอดออก แล้วก็มา modify นะครับ modify ใช้ไฟจาก receive เอานะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าใช้ receive ยังไงนะครับ วิธี modify นะครับ ก็คือเนื่องจากว่า ไฟแฟลชตัวนี้ใช้แบต แบต LiPo นะครับ แบต LiPo ปกติว่า สามจุดเจ็ด โวลต์แต่ชาร์จเต็มก็คือ สี่จุดสอง โวลต์นะครับ อันนี้ของที่ติดไฟแฟลชมามันจะบวมแล้วนะครับหมดสภาพแล้ว ดังนั้นเนี่ย เมื่อใช้ไฟประมาณ สี่จุดสอง อ่า สี่จุดสอง โวลต์ก็คือ ปกติไฟจาก receive ออกมานี่ประมาณ สี่จุดห้า โวลต์นะครับ ช่อง receive นะครับ เราก็เอาไดโอด ตัวหนึ่งมาคั่นไว้นะครับมา drop ไฟ ไฟจะตกคร่อมไดโอดประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า โวลต์โดยปกตินะครับ จาก สี่จุดห้า มันก็จะเหลือประมาณ drop ลงมาเหลือ สี่จุดศูนย์ โวลต์ก็คือสามารถป้อน เข้าไปเลี้ยงไฟแฟลชได้เลยนะครับ ก็ ไดโอด ก็คือตัวนี้นะครับผมต่อไว้แทนขั้ว แบตเตอรี่นะครับ มองเห็นไหมเนี่ย เป็นไดโอดไดโอด ก็สามารถใช้เบอร์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ได้หมดนะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ถึง ศูนย์เจ็ด แล้วแต่จะหาเบอร์ไหนได้นะครับก็เอามาใช้ได้ ซึ่งวิธีนี้ การเอาไดโอดมา drop เนี่ย ก็คือมาคั่นระหว่างไฟ กับ receive นี่ก็คือป้องกัน เอฟเฟกจากไฟแฟลชถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยจะได้ไม่ย้อนเข้าไปกวน receive นะครับ แล้วก็มันทำหน้าที่เป็น drop ไฟได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้ประโยชน์สองอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไฟแฟลชเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาคอยชาร์จแบต อีกนะครับ แต่ทีนี้ การทำอย่างนี้เนี่ยไฟแฟลชเนี่ยต้อง ติดไว้ที่ลำไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ก็คือ ติดแบบ จะถอดย้ายลำไปลำนู้นลำนี้ไม่ได้นะครับไม่สะดวก เพราะติดแล้วก็ก็ติดประจำลำไปเลยเพราะราคาไม่แพงตัวนี้นะครับ ราคาไม่แพง ซื้อมาติด เฉพาะลำเฉพาะลำได้เลยนะครับ การต่อเข้า receive ก็ เสียบเข้าช่อง receive ที่เหลือนะครับ ถ้ามีช่องว่างเหลือก็เสียบ เสียบเข้า receive ช่องที่ว่างนะครับ ช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ที่ว่าง ถ้าช่องไม่พอก็ใช้สาย Y ก็ได้นะครับ พ่วงกับช่องอื่นนะครับ แล้วเราก็ กดค้างไว้นะครับ ก็จะมีหลากหลายสีนะครับกับพี่บน มีหลายโหมด นะครับ ตัวเดียวหลายสีเลยนะครับ ไม่เหมือน รุ่นนู้นเป็น ต่อตัวก็เฉพาะสีนะครับ สีใดสีหนึ่ง อันนี้เราสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะให้กระพริบแบบไหนกระพริบสีอะไรนะครับ หรือกระพริบสีวนวนๆก็ได้นะครับ โอ้เยอะครับโหมดเยอะมาก <laughs> นะครับ ก็ ลองดูนะครับ ตัวนี้น่าใช้เพียงแต่ว่า แบตเตอรี่ในตัวไม่ค่อยทนนะครับ ก็เลยต้องมา modify ใช้แบบนี้แทนนะครับ คืออันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องชาร์จแบตแล้วนะครับ ก็เสียบเข้า ช่อง receive ช่องใดช่องหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็กระพริบวนนะครับ วนน่าจะเจ็ดสีนะครับ เจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ก็ประมาณนี้นะครับ